สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือในราคาถูกอยู่นะฮะ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอนชาวไร่นะครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดี และเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Reverse 1999 The Shield Hero Rise 3ก๊ก Tactic M Fluffy Planet Saga Luna Origin Dragon Here Silent God รวมไปถึงเกมมือถืออื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ใครที่สนใจจะเติมเกมลิงก์ร้านจอนชาวไร่อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถที่จะติดต่อไปที่ร้านได้เลยนะฮะ ที่จะเติมเกมมือถือในราคาถูก อย่าลืมนึกถึงร้านจอนชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง tierlist ตัวละครทั้งหมดในเกม Black Clover Rise of the Wizard King นะครับ ซึ่งจะเข้า store ไทยในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ ถ้าเรารู้ tierlist เอาไว้ก่อนมันก็ดีอะเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีตัวละครไหนที่เก่งๆบ้างนะครับ ไปดูกันตาราง tierlist ที่นายเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ มาจากเว็บ PRY เดี๋ยวฉันจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะ ซึ่งเว็บนี้เนี่ยนะครับทำเกมออกมาเนี่ยหลายเกมมากๆ เราสามารถกดดู skill ตัวละครได้ทุกตัวเลยนะครับ ก็จะมีทั้งตัวละครในปัจจุบันแล้วก็อนาคตเลยนะครับเนี่ยครับมันก็จะมี tier triple S เลยนะ tier double S tier S แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครระดับ SSR SR แล้วก็ระดับ R มีหมดเลยนะครับ สามารถที่จะเข้ามาศึกษากันได้เลยนะ แต่เท่าที่ฉันดู tierlist เนี่ยนะครับ มันไม่มี tierlist ที่แบบว่าความเก่งของตัวละครโดยรวมอะครับ มันไม่มีนะ มันมีแต่ PVE แล้วก็ PVP แหละครับ ซึ่ง PVE เนี่ยมันก็คือการลุยด่านเนี่ยครับ หน้าที่แสดงอยู่เนี่ยคือตัวละครที่ใช้สำหรับลุยด่านนะฮะ แล้วก็จะมีโหมด PVP ด้วยเนี่ยครับ มีอยู่ 2 โหมดนี้เท่านั้น ส่วนตาราง tierlist นี้นะครับ ก็มาจากญี่ปุ่นเลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นี้เอาไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ เป็น tierlist ที่ค่อนข้างตรงเลยทีเดียวนะ ซึ่งผมก็ได้นำเอา tierlist ทั้ง 2 เว็บเนี่ยนะครับ มารวมกัน จึงกลายเป็น tierlist นี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง tierlist นี้ผมได้นำเอาตัวละครที่มันยังไม่เข้าออกไปหมดแล้วนะครับ store ไทยของเราตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีตัวละครแค่นี้นะครับ ดูง่ายไหมอ้อลืมบอกไป tierlist ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมีแค่ตัวละครระดับ SSR เท่านั้นนะครับ ก็สามารถ cap เอาไว้ดูตอนเกมเปิดได้เลยนะ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ตัวละครทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ในระดับ tier SS ถึง A นะ แบบคร่าวๆนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยดีกว่า tier SS นะฮะ ก็จะเป็นจูเลียสสายเทคนิคตัวโจมตีนะครับ skill ของเขาเนี่ยนะครับ มีทั้งตีเดี่ยวแล้วก็ตีหมู่ได้ด้วยนะครับ ลด mana ของศัตรูได้ ถ้าเกิดเราโจมตีแบบ critical เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเพิ่ม mana ให้กับทีมเราทั้งหมดได้ด้วยนะ ส่วน skill หมู่เนี่ยนะครับ มีโอกาส 50% ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้เป็นเวลา 2 turn ด้วยนะครับ เพิ่ม speed ให้กับตัวเองได้ด้วย ส่วน skill ulti ของเขานะครับจะเป็นการตีเดี่ยวนะ stun ศัตรูได้ และถ้าหากเราฆ่าศัตรูได้เนี่ยนะครับ เราจะได้รับ turn พิเศษด้วยนะ ถ้าเกิดเราโจมตีร่วมกับทีมของเราคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเราเองเนี่ย 30% พร้อมกับลด mana ของศัตรูลงด้วยนะ ส่วน skill ติดตัวเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากเราตายเป็นครั้งแรกจะสามารถฟื้นคืนชีพได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเลือดติดตัวเนี่ยอยู่ 45% เลยนะ และถ้าหากเรามี buff ความเร็วเยอะๆเนี่ยนะครับ damage ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวละครในระดับ Tier S นะครับ ตัวแรกก็ขอแนะนำเป็น Asta Academy สายพลังเป็นตัวโจมตีนะครับ skill ของ Asta นะครับส่วนใหญ่จะเป็นการโจมตีเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะ เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเราเองได้ มีโอกาสที่จะโจมตีศัตรูได้อีก 1 ครั้งฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่ม mana ให้กับตัวเองได้ด้วย ส่วน skill ulti เนี่ยนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูที่มีเลือดสูงกว่า 80% เนี่ยนะครับ เราจะได้รับ turn พิเศษด้วยนำไปโจมตีบอส บอสก็จะได้รับ damage แรงขึ้นด้วยนะครับ 30% ถ้าเกิดเราโจมตีร่วมกับนักเวททีมเราคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับ จะสามารถกำจัด barrier ของศัตรูออกได้ด้วยนะ ตัว skill passive เพิ่มพลังโจมตีทั้งนั้นเลยครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น Lotus h o m o สายเทคนิค debuff skill ของเขาจะมีทั้งโจมตีหมู่แล้วก็โจมตีเดี่ยวด้วยนะครับ สามารถที่จะลด mana ศัตรูลงได้ ลดต้านทาน damage ลงได้อีกนะครับ 24% debuff ที่ศัตรูมีอยู่ก็จะขยายไปอีก 1 turn นะครับ ส่วน skill ulti ตัวนี้จะเป็น ulti หมู่เลยนะ debuff เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลดความเร็วของศัตรูลง ลบ buff ของศัตรูทั้งหมดออกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้น 50%เลยนะครับ ถ้าเกิดเราโจมตีร่วมกับนักเวทคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับ จะทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ย mana ถูกลดลงด้วยนะครับ ส่วน skill passive ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว เพิ่ม damage เวท 12%แล้วก็เมื่อเราทำการโจมตีศัตรูเนี่ยนะครับ จะมีโอกาส 25%ลดพลังโจมตีของศัตรูลง 10%ต่อมาก็จะเป็นตัวละครระดับ Tier A นะครับ ตัวแรกก็ขอแนะนำเป็นคาฮูโนสายเทคนิคตัว heal เมื่อเริ่ม turn เนี่ยจะ heal ให้กับตัวเองทุก turn เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มพลังป้องกัน heal เลือดตั้งโล่ให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะครับ ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวเนาะ ตัว skill ulti เนี่ยนะครับ heal เลือดให้กับทีมเราทั้งหมดเลย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็พลังโจมตีเวทได้ด้วยนะครับ 40%ส่วนการโจมตีแบบผสานนะครับ จะเป็นการ heal เลือดแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีและพลังโจมตีเวท 70%ส่วน skill passive นะครับ เราจะได้รับ damage ลดลง แล้วก็เพิ่มเลือดของเราเนี่ยนะครับ 10%ตัวที่ 2 ก็จะเป็นเกียร์โต้สายเทคนิคตัวโจมตี skill ของตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งโจมตีเดี่ยวแล้วก็โจมตีหมู่ได้ด้วย เพิ่มอัตรา critical พลังโจมตีให้กับตัวเราเองได้ด้วยนะครับ ส่วน skill ulti เนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามี buff 2 อันขึ้นไปเนี่ยการโจมตีครั้งนี้จะติด critical แน่นอน 100%แล้วก็ยังมีเพิ่มความแม่นยำให้กับตัวเองได้ด้วยนะ ตามจำนวน buff ของเราที่มีติดตัวอยู่นั่นเองนะ ยิ่งมี buff เยอะเท่าไหร่อ่ะความแม่นยำก็เยอะมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเกิดเราโจมตีร่วมกับทีมของเราคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีกับตัวเราเอง 30%ตัว skill passive เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็มีบล็อกด้วยนะ ก็คือทำให้ตัวเราหนาขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นรียาสาย Saint ตัวโจมตี skill ของตัวนี้นะครับจะมีทั้งโจมตีเดี่ยวแล้วก็โจมตีหมู่ได้ด้วย ถ้าหากเราโจมตีศัตรูเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะโจมตีฟรีได้อีกครั้งหนึ่งได้ด้วยนะ แล้วก็มี skill เกรียนด้วยนะเนี่ยคัดลอก buff ของศัตรู2อันนะสมมติถ้าหากศัตรูมี buff เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มอัตราคริอะไรประมาณนี้เราสามารถที่จะคัดลอก buff ของศัตรูได้เลยนะ ส่วน skill ulti เนี่ยนะครับหากเรามี buff อยู่ 2 อันขึ้นไปเนี่ยก็จะสามารถตีศัตรูได้ฟรีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเข้าไปด้วยนะครับยิ่งมี buff เยอะเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งแรงเท่านั้น ถ้าเกิดเราโจมตีร่วมกับนักเวทคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับตัวเรามี buff เยอะเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น ส่วน skill passive เนี่ยนะครับถ้าเกิด buff เราหมดไปแล้วเนี่ยก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีฮิวเลือดให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับตัวที่ 4 ก็จะเป็นฟาน่าสายเทคนิคตัวโจมตี skill ของเขาก็จะเป็นการโจมตีเดี่ยวแล้วก็โจมตีหมู่ได้ด้วย เมื่อเราโจมตีศัตรูเนี่ยนะครับจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้และถ้าหากศัตรูติดสถานะเผาไหม้อยู่เนี่ยจะทำการดูดเลือดศัตรูได้ด้วยนะส่วน skill ulti เนี่ยนะครับจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทให้กับตัวเองเนี่ยนะครับ 40%ถ้าเกิดเราโจมตีร่วมกับนักเวทคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับหากศัตรูที่มี debuff อะไรอยู่ก็ตามเนี่ยนะครับก็จะโดน damage แรงขึ้นด้วยนะส่วน skill passive เนี่ยนะครับตรงขวามือตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็น damage จากการเผาไหม้อะนะ 7%อะนะครับและถ้าหากเรามีเลือด 100% หรือเต็มหลอดเลยนะครับ damage ก็จะแรงขึ้น 15%ตัวที่ 5 ก็จะเป็นลิชนะครับสาย Saint ตัวโจมตี skill ของตัวละครนี้นะครับตีเดี่ยวค่อนข้างที่จะหนักสามารถที่จะเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเราเองได้ แล้วก็การโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็นการเจาะเกราะศัตรูด้วยนะส่วน skill ulti นะครับจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับเพิ่มอัตรา critical กับตัวเราเอง 22%ถ้าหากเราโจมตีร่วมกับนักเวทคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าหากเราตีศัตรูตัวนั้นแล้วศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยมีสถานะที่แบบได้รับ damage อย่างต่อเนื่องอยู่อะตรงเนี้ยน่าจะรวมไปถึงเผาไหม้ด้วยอะเนาะศัตรูตัวนั้นก็จะโดน damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับส่วน skill passive เนี่ยนะครับจะเป็นการเพิ่ม damage critical กับตัวเราเอง 10%และถ้าหากเรามีเลือดต่ำกว่า 30% เนี่ยนะครับก็จะสามารถหลบการโจมตีได้1 turn ด้วยนะใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับตัวที่ 6 ก็จะเป็นยามิอะคาเดมี่สายเทคนิคตัวโจมตี skill ของตัวนี้ก็จะมีทั้งโจมตีเดี่ยวแล้วก็โจมตีหมู่ได้ด้วยนะครับเมื่อเรามี SP 4 หน่วยหรือมากกว่านี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทให้กับตัวเราเอง 30%มี skill ที่แบบเพิ่ม SP ให้กับตัวเองได้ด้วยนะ 1 หน่วยนะครับ แล้วก็ตัด heal ศัตรูได้ด้วยนะ เป็นเวลา 1 turn นะครับ skill ulti จะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับ ลด SP ของศัตรูลง 3 หน่วย และทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยติดสถานะเงียบเป็นเวลา 2 turn ก็คือไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะครับ ถ้าหากเราโจมตีร่วมกับนักเวทคนใดคนหนึ่ง จะสามารถกำจัด barrier ของศัตรูออกได้ด้วยนะครับ ส่วน skill passive นะครับก็จะเป็นเพิ่ม damage ให้กับตัวเราเองทั้งนั้นเลยนะ ตัวที่ 7 มาสายเทคนิคตัว tank skill ตีเดี่ยวของเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะยั่วยุศัตรูได้ด้วย แล้วก็ stun ศัตรูได้พร้อมกับลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้ด้วยนะครับ skill ulti ก็จะเป็นโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะ และตัวเราเองเนี่ยนะครับจะได้รับ damage ลดลง 34%พร้อมกับขยาย debuff ให้กับศัตรูได้ด้วยนะ1 turn ถ้าหากเราโจมตีร่วมกับนักเวทคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น skill หมู่เนาะสามารถที่จะ stun ศัตรูได้ด้วย ตัว skill passive นะฮะเมื่อเราถูกโจมตีเราจะได้รับความเสียหายลดลง 5%แล้วก็เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยนะครับจะทำให้ทีมเราทั้งหมดป้องกัน debuff ได้เป็นเวลา1 turn ตัวที่8 Rades Spirito สาย sense ตัวแท้งโจมตีเดี่ยวแล้วก็โจมตีหมู่ได้ด้วยนะครับตัวนี้เวลาเราโจมตีศัตรูเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยจะมีโอกาสติดพิษได้ด้วยนะครับส่วน skill หมู่จะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดพร้อมกับเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับเป็นเวลา2 turn skill ulti สร้างโล่ให้กับทีมเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับแล้วก็มีเพิ่มความทนทานด้วยนะบล็อก debuff อะไรต่างๆ ถ้าหากเราโจมตีร่วมกับนักเวทคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีโอกาส 60% ที่จะสามารถยั่วยุศัตรูทั้งหมดได้ด้วย ส่วน skill passive เนี่ยนะครับจะเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับตัวเอง 7 หน่วย แล้วถ้าหากเราถูกโจมตีเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะยั่วยุศัตรูได้ด้วย ตัวที่ 9 ริวบัวสมอเทียสาย sense debuff skill ก็จะมีทั้งโจมตีเดี่ยวแล้วก็โจมตีหมู่ได้ด้วย ถ้าหากเรามีแต้มพิเศษ 4 แต้มขึ้นไปเนี่ยนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับตัวเองได้ด้วย 42%ตัว skill หมู่เนี่ยนะครับสามารถที่จะลดพลังป้องกันของศัตรูลง แล้วก็ลบ buff 2 อย่างที่ศัตรูมีได้ด้วยนะครับ skill ulti จะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะ มีโอกาสที่จะ stun ศัตรูได้ด้วย แล้วก็ศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ damage แรงขึ้น 50%ถ้าหากเราโจมตีร่วมกับนักเวทคนใดคนหนึ่งนะครับ เวลาเราโจมตีศัตรูเนี่ยศัตรูตัวนั้นๆน่ะจะไม่สามารถรับ buff อะไรได้เลยนะครับเป็นเวลา1 turn ตัว skill passive เนี่ยนะครับจะโจมตีสายแท้งแรงขึ้น 7%และถ้าหากเราใช้ skill ที่1เนี่ยนะครับหรือทักษะที่ 1 นั่นเองเนาะจะทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยได้รับ extend debuff ซึ่ง extend debuff ตรงนี้น่าจะหมายความว่าขยายเวลา debuff ออกไปอีกอะนะครับ1 turn น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะตัวที่ 10 วิลเลียมแวนเจนสายเทคนิคตัว support skill เดี่ยวนะครับเวลาเราโจมตีศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยจะมีโอกาส 40% ที่จะทำให้เสีย turn ไปเลยนะครับเป็นเวลา1 turn ส่วน skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม buff ให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม speed แล้วก็จะมีโอกาส 60% นะครับที่จะเพิ่มความคล่องตัวขึ้นอีก 10% สำหรับทีมเราคนที่มีความคล่องตัวต่ำกว่า 50% เนี่ยนะครับส่วน skill ulti ก็จะเป็นการโจมตีหมู่นะเมื่อโจมตีศัตรูไปแล้วเนี่ยนะครับทีมเราทั้งหมดจะได้รับ damage ลดลง 34% พร้อมกับทีมเราคนที่มีพลังโจมตีสูงสุดเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะโจมตีกลับศัตรูได้ด้วยนะครับเหมือนกับ counter attack อะไรถ้าหากเราโจมตีร่วมกับนักเวทคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับเวลาเราโจมตีศัตรูอย่างเงี้ยจะเป็นการเจาะเกราะศัตรูนะ 40% เลยนะครับส่วน skill passive เมื่อเราได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับจะมีโอกาส 30% ที่จะเพิ่มความคล่องตัว 10% และถ้าหากเราใช้ skill ulti ทีมเราทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ damage ลดลง 5% ตัวที่ 11 แซลลี่สายพลังตัว support skill โจมตีเดี่ยวเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการตีดูดเลือดถ้าหากเราตีแรงมากเท่าไหร่ดูดเลือดก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับตัว skill ที่2เนี่ยจะเป็นการ buff ทีมเราทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเวทเพิ่มอัตรา critical แล้วก็มีโอกาส 60% buff ของทีมเราทั้งหมดที่มีเนี่ยจะอยู่นานเป็นเวลา2 turn นะครับส่วน skill ulti ก็จะเป็นโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะพร้อมกับทำให้ทีมของเราทั้งหมดเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม damage critical ส่วนการโจมตีแบบผสานเนี่ยนะครับจะเป็นการ buff ให้กับนักเวททีมของเรานะตัวนักเวททีมของเราเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีเวท 100% ส่วน skill passive เนี่ยนะครับจะเป็นการเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ตัวที่ 12 มิโมซา Academy สาย Saint ตัว heal หลังจากที่เราโจมตีศัตรูไปแล้วนะจะทำให้ทีมของเราคนที่มีเลือดต่ำสุดได้รับการ heal ยิ่งมีพลังโจมตีเวทมากเท่าไหร่ ก็จะ heal แรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็มีโอกาส 45% ที่จะเพิ่ม SP 1 หน่วย ให้กับคนที่ได้รับการ heal แล้วนะส่วน skill ที่2เนี่ยนะครับจะเป็นการ heal ให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะแล้วก็ขยายระยะเวลา buff ไปอีก1 turn นะครับพร้อมกับทำให้ทีมเราทั้งหมดเนี่ยได้รับ damage ลดลงด้วย skill ulti ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียว heal เลือดให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันด้วยนะแล้วก็สามารถชุบชีวิตให้กับทีมของเราตัวที่ตายไปแล้วอ่ะได้ด้วยนะครับเมื่อชุบชีวิตขึ้นมาแล้วนะครับตัวละครนั้นๆเนี่ยจะมีเลือดติดตัวอยู่ที่ 30% ส่วนการโจมตีแบบผสานนะครับจะเป็นการ buff ตัวละครสายเวททีมเราอะนะครับเพิ่มพลังโจมตี 100% แล้วก็มีโอกาสที่จะมอบ SP 1 หน่วยด้วยนะครับส่วน skill passive ตัวของเราเนี่ยนะครับจะได้รับ damage ลดลง 5% และถ้าหากเราชุบชีวิตคนใดคนหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับตัวละครนั้นๆเนี่ยจะได้รับการฮิวแรงขึ้น 50% ตัวที่ 13 เกลตัวโซลสาย Saint ตัว support skill เดียวเมื่อเราโจมตีศัตรูไปแล้วนะครับทีมของเราตัวที่มีเลือดต่ำสุดจะได้รับเพิ่มพลังป้องกันเป็นเวลา2 turn ส่วน skill ที่2เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะมอบโล่ให้กับคนใดคนหนึ่งได้ ซึ่งโล่เนี่ยความหนาจะขึ้นอยู่กับเลือดนะยิ่งเลือดเราเยอะมากเท่าไหร่โล่ก็ยิ่งหนามากเท่านั้นนั่นเองนะครับและตัวที่มีโล่อยู่นั้นนะฮะจะไม่สามารถถูกบล็อกเป้าอะไรได้เลยนะครับ skill ulti โจมตีศัตรูทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเราทั้งหมดเนี่ยได้รับความเสียหายลดลง 34% และทีมเราคนที่มีเลือดต่ำสุดเนี่ยนะครับจะไม่ได้รับ damage อะไรเลยนะเป็นเวลา3 turn การโจมตีแบบผสานนะครับเมื่อเราทำการโจมตีร่วมกับคนใดคนหนึ่งในทีมเราเนี่ยนะครับจะมีโอกาส 80% ที่จะทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยไม่สามารถรับ buff อะไรได้เลยนะครับเป็นเวลา2 turn skill passive ก็จะเป็นการเพิ่มเลือดทั้งนั้นเลยนะและถ้าหากเรามีเลือดเต็มหลอดอยู่อย่างเงี้ยจะได้รับ damage ลดลงเนี่ย 10%ตัวที่ 14 เวตโตสาย Saint ตัว tank skill แรกก็จะเป็นการโจมตีเดี่ยวเนาะยิ่งเราเสียเลือดมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ damage ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองเนาะ skill ที่ 2 ก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เพิ่มเลือดให้กับตัวเราเองได้ด้วยนะครับ skill ulti ก็จะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีโอกาส 40% ที่จะสามารถยั่วยุศัตรูได้ด้วย แล้วถ้าหากศัตรูเข้ามาตีเราอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการฮิวเลือดให้กับตัวเราเองได้ด้วยนะครับถ้าหากเราโจมตีร่วมกับคนใดคนหนึ่งในทีมของเราเนี่ยนะครับเวลาเราโจมตีศัตรูศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยจะถูกลดพลังโจมตีเวทลงด้วยนะครับ skill passive ยิ่งศัตรูมี debuff มากเท่าไหร่ เราก็จะได้รับ damage ลดลงมากขึ้นเท่านั้นนะครับและถ้าหากเรามีเลือดต่ำกว่า 30% เนี่ยนะครับจะเป็นอมตะ1 turn ใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับและนี่ก็คือ skill ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในระดับ tier SS ถึง A นะฮะเรียกได้ว่าวิเคราะห์ skill แต่ละตัวเนี่ยแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียว แนะนำว่าก่อนเกมเปิดเข้ามาดู skill ตัวละครในเว็บนี้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆ คนเลยนะ ไม่ขออะไรมากคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไป ละ